สวัสดีครับลุงเนส FF นะครับผมก็วันนี้นะฮะเราอยู่กันที่เกม Garena Free Fire เช่นเคยเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผมก็คือกิจกรรมเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมแฟชั่น EVO นะครับผม7วันเท่านั้นนะครับผมรวม3ชุดในตู้เดียวนะครับผมฉลองครบรอบนะฮะ4ปีของ Garena Free Fire ด้วยนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคมจนไปถึงวันที่26 นะฮะสิงหาคม 2564 นั่นเองนะครับผม แล้วก็นี่ครับผมภายในกิจกรรมนะฮะเฮ้ย แม่งมันมีโอ้โหดูพิมพ์เขียวมากอย่างนี้โอ้โห พี่ว่าแม่งหมดเยอะแน่เลยนะครับผมนี่ฮะ หมดเยอะนะครับผมยังไงก็หมดเยอะนะครับผมนี่นะครับทุกคนครับมันก็จะมีทั้ง3ชุดเลยนะครับผมอยู่ในตู้เดียวกันเลยนะครับนี่ฮะ ประมาณนี้เลยเนาะนี่มีทั้งชุดนี้นะครับผมแล้วก็ชุดตัวนี้ แล้วก็ชุดนี้เลยนะครับหน้ากากไฟแล้วก็ในส่วนของนี่ครับผ้าปิดปากของ RUK ที่ RUK ชอบใส่นั่นเองนะครับผม นี่ฮะ ใครที่มีอยู่แล้วก็ลองเอามาแลกดูก็ได้นะครับผมหรือว่าใครที่จะลองสุ่มนะครับผมก็วันนี้กลับมาแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรม ตู้อีโวนะครับผม3ชุดในตู้เดียวนะครับผมก็เดี๋ยวพี่เนทจะลองสุ่มดูแล้วกันนะครับผมวันนี้นะครับพี่เนทคิดว่าพี่เนทจะเอาเจ้าตัวนี้นะครับผมสำหรับ หน้ากากไฟเนาะนะครับพี่เนทอยากลองดูว่าพี่เนทจะได้หรือเปล่านะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่เนทด้วยนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับผมพี่เนทมีเว็บสุ่มเพชรมาแนะนำนะครับผมก็คือเว็บฟรีวันโซนนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นแรกเลยนะครับผมก็ต้องเข้าไปสมัครตรงนี้เลยนะครับผม ชื่อนี้เลยแล้วกัน นะครับ แล้วก็พิมพ์รหัส confirm รหัสตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับระบบก็จะล็อกอินให้เราโดยอัตโนมัตินะครับผมส่วนวิธีการเติมเงินนะครับผมดูตรงนี้นะครับผมให้เรากดเข้ามาที่ตรงเติมเงินตรงนี้แล้วก็ภายในนี้นะครับผมมันจะมีหน้าส่งซองของขวัญอยู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เราสามารถดูวิธีการใช้งานได้จากตรงนี้เลยนะครับผมนี่ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยเนาะใครเติมไม่เป็นก็ดูวิธีการใช้งานได้เลยนะครับผม เติมเสร็จแล้วนะครับผมเราก็นำลิงก์นะครับผมที่เราส่งซองของขวัญไปนะครับผมนำลิงก์มาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็เติมเข้าไปได้เลยนะครับผมโอเค นะครับผมตอนนี้พี่เนทก็ไปเติมเครดิตมาแล้วนะครับผม100เครดิตนะครับผมก็สำหรับการสุ่มเพชรนะครับผมให้เรากดเข้ามาที่ตรงสุ่มเกมฟีฟายตรงนี้นะครับผมนี่แล้วก็ให้เราเลือกเพชรตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กรอก UID นะครับผมของ พวกเราไปได้เลยนะครับผมแล้วก็กดยืนยันปุ๊บกดยืนยันเสร็จนะครับผมมันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับให้พวกเรากดนี่เลยนะครับสุ่มได้เลยนะครั้งละ10เครดิตเองนะครับผมนี่นะฮะ เฮ้ย68เพชรว่ะทุกคน มาว่ะเย้แล้วก็นี่ลองดูดิอีกครั้งหนึ่งนี้ นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนอยากจะลองสุ่มนะครับผมเดี๋ยวพี่เนทจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับผมสำหรับ เว็บนี้นะครับผม โอเคมาครั้งที่3นะครับผมทุกคนครับลองดูดิว่าจะได้อะไรนะครับ สุ่มไปเกลือครั้งหนึ่งแล้วก็68เพชรครั้งหนึ่งนะครับ เฮ้ยทุกคนเย้เค สุ่ม3ครั้งได้517เพชรนะครับผมใครที่อยากจะลองสุ่ม เว็บนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่เนทจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปชมคลิปกันต่อเลย โอเคเดี๋ยวเราไปที่ตู้กันเลยดีกว่านะครับผมจะลองดูนะครับผมตอนนี้พี่เนทมี อยู่ 6,327 เพชรนะครับเดี๋ยวพี่เนทจะลองดูดิว่าจะออกหรือเปล่านะครับ บัตรสร้างห้อง พี่เนทว่าพี่เนทหมดเยอะแน่เลยวะดูดิ เนี่ย อะไรมา อยากรู้นาน พี่ว่าพี่หมดเยอะแน่เลยว่ะทุกคน โอ้โหดูดิ หมดไปเท่าไหร่แล้วอ่ะเนี่ยอยากได้หน้ากากแต่แม่งเสือกออกอันนี้ โอ้ มันใช้แลกอะไรวะทุกคน ไอ้นี่เหรอ ใช่ป่ะไม่ใช่ดิ ใช้แลกไอ้นี่โอ้โหจบแล้วครับ เหลือเนี่ยหมดไปแล้วนะครับผม1,000 กว่าเพชรเนาะ เนี่ยลองดูดิอ่ะลอง อันนี้มา โอ้ เซ็งเลยว่ะทุกคนใครที่ยังไม่ได้ไลค์นะครับผมฝากกดไลค์เลยนะครับตอนนี้พี่เนทจะ <laughs> กำลังจะเผาเพชรตัวเองแล้วนะครับผมทุกคนโอ้พระเจ้าจอร์จ โอ้โหเรียบร้อยครับ 3,000 เพชรไปแล้วฮะ 3,000 เพชรไปแล้วนะครับผมทุกคน ดูดิ นานไงโอเคนะครับผมพี่เนทว่าพี่เนทพอดีกว่าไหมทุกคน <laughs> นะครับผมพี่เนทว่าพี่เนทพอก่อนดีกว่าเนอะเฮ้ยได้นี้แล้วอ่ะทุกคน รับเลยแล้วกันโอ้โห เลวร้ายมากนะครับผมกิจกรรมนี้ก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับผมพี่เนทไม่อยากจะสุ่มไปเยอะมากกว่านี้นะครับผมเพราะว่าหมดเยอะแน่ๆนะครับผมสำหรับกิจกรรมเจ้าตัวนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับพี่เนท อะไรนะพี่เนทได้ไอ้นี่มาแล้วนะครับ นี่3อันเนาะแล้วก็ มีหินด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ คลิปหน้าดีกว่านะครับผมพี่เนทว่าพี่เนทคงจะหมดเยอะมากๆนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเยอะยังไงนะครับผมทุกคนดูนะมันมีพิมพ์เขียวอย่างละช่องเองนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการกดกระดิ่งด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคน มากๆเลย
Time to slice and dice.
คืนนี้หลับฝันดีนะครับบ๊ายบายครับ